เศรษฐา โต้พิธา ศิริกัญญา มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายตัวไม่ได้มีแค่ดิจิทัลวอลเล็ต นายกแจงพิธาปมดิจิทัลวอลเล็ตยันรัฐบาลไม่ได้เอาไข่ไว้ในตะกร้าเดียวขอบคุณศิริกัญญาสำหรับคำเตือนระบุยังมีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหลายตัวแต่อาจพูดไม่มากพอเชื่อประชาชนเข้าใจเหตุโครงการล่าช้า วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้ความเห็นเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่ารัฐบาลเหมือนเอาไข่ไปไว้ในตะกร้าเดียวนั้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าประเทศมีนโยบายหลายอย่างรัฐบาลแถลงมาหลายอย่างทั้งเรื่องการกระตุ้นการท่องเที่ยวการเซ็นสัญญา เอฟ ที เอ การลงทุนข้ามชาตินโยบายการเกษตร ยืนยันว่าไม่ได้ใส่ตะกร้าเดียวหากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส จากพรรคฝ่ายค้านมีความเห็นก็จะชี้แจงกันไปให้กระจ่างซึ่งอาจเป็นความบกพร่องของรัฐบาลที่ไม่ได้แถลงมากพอถือว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านอยู่แล้วที่จะเสนอแนะเรามีหน้าที่รับฟังและพูดคุยกันเรารู้อยู่แล้วว่า เราทำอะไรอยู่แต่อาจยังพูดไม่เยอะพอ ส่วนที่นางสาวศิริกัญญาระบุว่ารัฐบาลไม่มีแผนสำรองเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวนั้นนายกรัฐมนตรีมองว่ามันไม่ใช่เราเชื่อว่า เรามีแผนงานเพียงแต่ยังพูดไม่พอขอบคุณสำหรับคำเตือนและคำแนะนำเดี๋ยวต้องมีการไปพูดคุยให้เยอะขึ้น พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีระบุว่า เราให้ความมั่นใจประชาชนอยู่แล้ว และเชื่อว่าประชาชนก็มั่นใจว่ารัฐบาลพยายามทำเต็มที่เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนไม่ใช่แค่ดิจิทัลวอลเล็ตอย่างเดียวแต่ยังมีระบบสามสิบบาทรักษาทุกโรคความปลอดภัยในที่สาธารณะระบบสาธารณสุขชีวิตความเป็นอยู่การส่งเสริมธุรกิจอุตสาหกรรมที่มีการใช้เทคโนโลยีระยะยาวการยกระดับการศึกษามีตั้งหลายเรื่องหากพูดมาก็ดีเพราะถือเป็นเวทีที่ตนเองจะได้พูดว่า เราทำอะไรบ้างย้ำว่าตนเองไม่ได้คิดอะไร ส่วนการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ต สิบห้า กุมภาพันธ์นี้จะได้ความคืบหน้าเลยหรือไม่นั้นเดี๋ยวคงมีประชุมยืนยันว่าอยากให้ทุกฝ่ายพูดมาให้หมดเราจะได้รับฟังความเห็นส่วนนี้ส่วนสาเหตุที่ล่าช้านั้นทุกคนรู้อยู่แล้วซึ่งการรับฟังความคิดเห็นต้องใช้เวลาเราเป็นสังคมที่มีความเห็นต่างต้องให้ทุกฝ่ายสบายใจมากที่สุดเท่าที่ทำได้เรารับฟังแล้วพยายามพูดถึงปัญหาแล้วและก็อธิบายแล้วด้วย